สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITOnstartplus นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนค่า Power Option เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Solid State Drive หรือ SSD ของเรานั่นเองนะครับก็ทุกคนก็จะชอบเปิดโหมดประหยัดพลังงานหรือโหมด balance ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วนะครับผมและทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาการจ่ายไฟไม่นิ่ง หรือการหยุดจ่ายไปในบางช่วงจะทำให้ Solid State Drive นะเกิดอาการ lag ขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ Solid State Drive หรือ SSD ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องปรับเป็นโหมดที่ใช้พลังงานสูงสุดนะครับผมก็วิธีการทำนะครับมันก็จะทำดังนี้ครับผม ก็ในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาที่รูปไอคอนแบตเตอรี่นะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วเลือก Power Option ได้เลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือ All in One ก็มีนะครับแล้วก็มันจะไม่มีไอคอนตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่ Control Panel นะครับผม แล้วก็เลือกในส่วนของ Power Option นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีโหมด Choose หรือ Customize a Power Plan ขึ้นมานะครับผมในส่วนของ Power Option นะครับผมจะเห็นว่าของเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะ่ะมันยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เราจะไปทำการเพิ่ม Create a Power Plan นะครับผมก็มาคลิกที่ส่วนตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกในส่วนของ Power Plan นะครับผมมันก็จะมี Balance เป็น Default อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Power Saver นะครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่ให้เลือกนะครับ เพราะว่ามันจะ drop ลงเมื่อเราไม่ได้ใช้งานไปบางช่วงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ High Performance เนี่ยมันจะใช้งานในระดับสูงสุดนะครับ ก็คือให้เราเลือกเป็น High Performance นะครับ จากนั้นให้เราตั้งชื่อ Plan Name นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น High Performance ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็ให้เรากด next ไปได้เลย จากนั้นเนี่ยในส่วนของ turn off display อะไรตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าอยากให้ในส่วนของ turn off อะไรตรงนี้นะครับ มันจะปิดไปโดยอัตโนมัติก็ให้เราขึ้นเป็น never เอาไว้นะครับ ทั้ง2อย่างเลย จากนั้นให้เรากด create ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ไปเลือกในส่วนของ High Performance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับว่ามันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ก็เข้าไว ขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วิธีการตั้งค่า High Performance นะครับ ก็บางทีมันก็ขึ้นมาให้นะ แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นมาให้เราก็สามารถทำเองได้โดยง่าย ๆ อย่างที่ผมทำไปให้ทุกคนดูในคลิปนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ SSD ของคุณนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องใช้ การจ่ายไฟอยู่ในระดับที่สูงสุด และก็ให้มันนิ่งอยู่ตลอดนะครับผมแน่นอนว่ามันต้องเปลืองแบตแน่ๆนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับก็ในกรณีที่คุณไม่ได้ใช้งานหนักๆคุณก็ปรับเป็นโหมด balance อะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณทำงานหนักๆ เช่น คุณตัดต่อคลิป คุณเล่นเกมนะครับจำเป็นที่จะต้องปรับเป็น High Performance อยู่เสมอนะครับ เพื่อจะให้การทำงานของเราลื่นไหลไปด้วยนะครับ นี่แหละคือวิธีการตั้งค่า Power Option High Performance นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง IT Start Plus ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง IT on Start Plus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ